อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นาด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้าโต๊ด3ตัวตรงอีกเช่นเคยกับวิเคราะห์ทีเด็ดบอลเต็ง1คู่ก่อนเราจะไปฟังน้าโต๊ดวิเคราะห์บอลวันนี้น้าโต๊ดขอสรุปผลบอลเมื่อคืนนี้เป็นคู่ระหว่างเรดดิ้งพบกับเบอร์มิงแฮม เมื่อคืนนี้น้าโต๊ดให้อยู่ต่อเบอร์มิงแฮมราคาครึ่งควบลูกผลจบลงเรดดิ้งยิงไป 2-1 ก็ตายไปนะครับสำหรับคู่นี้ ส่วนอีกคู่เป็นคู่ระหว่างสวอนซีพบกับบอร์นมัธเมื่อคืนได้ทำการเลื่อนเตะออกไป น้าโต๊ดก็ยังไม่รู้สาเหตุของการเลื่อนเตะออกไปเลยนะครับ ถ้าท่านไหนอยากเข้ากลุ่มบอล VIP ฟรีๆ add ไลน์มาที่ @tod688 ถ้าฟังไม่ชัดกดฟังอีกครั้งได้เลยนะครับ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 วันนี้น้าโต๊ดหยิบมาให้ลงทุนกัน 1 คู่ ลิเวอร์พูลต่อให้ลีดส์ยูไนเต็ดราคา 2 ลูก เตะกันเวลา 2:45 นาทีเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ อันดับที่ 2 ลิเวอร์พูลแข่ง 25 ชนะ 17 เสมอ 6 แพ้ 2 ได้ 64 เสีย 20 มีคะแนนอยู่ 57 คะแนน อันดับที่ 15 ลีดส์ยูไนเต็ดแข่ง 24 ชนะ 5 เสมอ 8 แพ้ 11 ได้ 29 เสีย 50 มีคะแนนอยู่ 23 คะแนน เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมใน 5 นัดที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลผลการเล่นโดยรวมชนะ 5 ส่วนเบอร์มิงแฮม ผลการเล่นโดยรวมใน 5 นัดที่ผ่านมาแพ้ 3 ชนะ 1 เสมอ 1 เจ้าบ้านลิเวอร์พูลผลงานโดยรวม ในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่ายังคงรักษามาตรฐานฟอร์มที่ดีมาได้อย่างต่อเนื่อง 8 เพราะ 8 เกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการที่ลงเล่นนั้นชนะรวดได้ทุกนัด ขณะที่ทีมเยือนลีดส์ยูไนเต็ดผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่อง เพราะในเกมในลีก 10 เกมหลัง เป็นการชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไปถึง 6 เกมด้วยกัน และเกมนี้ลีดส์ยูไนเต็ดเองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับ เจ้าบ้านก็ต้องบอกว่าดูเป็นงานที่หนักแน่นอน เพราะเกมนี้ต้องบุกมาเจอกับทีมรองจ่าฝูง ของลิเวอร์พูล และถ้าเทียบกับดูจากในเรื่องของฟอร์ม ในช่วงที่ผ่านมาและศักยภาพทีม ภาพรวมของทั้งสองทีมนี้ ต้องบอกว่าเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลที่ดูเหนือกว่าและดูดีกว่าด้วย ทางด้านทีมเยือนอยู่เยอะในทุกๆมุม ทำให้เกมนี้เชื่อว่ามีโอกาสทีมเจ้าบ้าน อย่างลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บ3แต้มและน่าจะยิงทะลุแรงต้านได้อย่างด้วยในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้สูงกว่า เกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์ลิเวอร์พูลเหมาะสมกว่ามากๆชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนหนักเบาตามทุนของท่านๆได้เลยก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปของน้าโต๊ดกันด้วยนะครับแต่อย่าลืม ถ้าอยากได้นอกเหนือจากคู่นี้น้าโต๊ดมีกลุ่ม VIP ฟรีๆแอดไลน์มาได้เลยที่ @tod688 ฟังกันอีกครั้งนะครับแอดมาที่ @tod688 หรือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆโชคดีกันทุกท่านสวัสดีครับ
เดี๋ยวเก็บของ